ถัดไปเราจะไปดูโครงสร้างอื่นๆที่อยู่ในเกณฑ์ของ comparative กับ superlative กันบ้าง มันไม่ได้มีแค่การใช้พวก more most less least er est เท่าที่เราเรียนมาแค่นั้น แต่มันยังมีวิธีการสร้างประโยคอีกหลายโครงสร้าง ที่จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสองสิ่งนะครับ โครงสร้างแรกที่เราจะมาดูกันคืออันนี้เลยครับ ก่อนหน้านี้เราดูอันที่เป็นมากกว่าแล้วก็น้อยกว่ามาตลอด ทีนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบ สองอย่างที่มันเท่ากันล่ะนะครับ เป็น adjective หรือ adverb ที่มันมีความเท่ากันระหว่างสองอย่าง เราต้องใช้โครงสร้างนี้ครับ ก็คือ as adjective หรือว่า adverb ที่ต้องการเปรียบเทียบ และตามด้วย as อีกตัวหนึ่ง มาดูตัวอย่างการใช้ในประโยคกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนี้พี่เอามาจากซีนหนึ่งจากแอนิเมชันที่พี่ชอบที่สุดตลอดกาลเลยเป็น my favorite of all time animation movies ก็คือ How to Train Your Dragon หรือน้องเขี้ยวกุดนั่นเอง เป็นซีนตอนที่คุณพ่อนะครับสโตอิกได้กลับมาเจอกับคุณแม่วอลกาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ประโยคนี้คือคุณพ่อพูดกับคุณแม่ว่า You're as beautiful as the day I lost you เห็นไหมครับเขาใช้คำว่า as beautiful as ก็คือพอๆกันไม่ต่างกัน ในความหมายนี้คือคุณพ่อเขาพูดกับคุณแม่ว่า เธอเนี่ยยังคงสวยเหมือนเดิมเหมือนกับเมื่อวันที่ฉันเสียเธอไปเลยนะครับ ก็คือมีความเท่ากันไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลย เดี๋ยวลองไปดูในซีนจริงๆในวิดีโอกันดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจทั้งอารมณ์และก็วิธีการสื่อประโยคนี้ออกมา
And I was wrong. I see that now, but. Oh, stop being so stoic, stoic. Go on. Shout, scream, say something.
You're as beautiful as the day I lost you.
อ่าจากในซีนเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างประโยคที่พี่บอกไปเมื่อกี้นี้ เป็นการใช้ adjective ในเชิงเปรียบเทียบ เปรียบเทียบตัวของคุณแม่โฟกาที่ที่คุณพ่อเห็นในปัจจุบันนี้ เทียบกันกับตัวของคุณแม่ในอดีตเมื่อวันที่ต้องเสียคุณแม่ไป ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเสียคุณแม่ไป และทำไมเพิ่งกลับมาเจอกัน ใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูได้นะ How to Train Your Dragon ใครยังไม่ดูเรื่องนี้แนะนำจริงๆ เป็นแอนิเมชันโปรดของพี่ตลอดกาลเลย ไม่มีเรื่องไหนสู้ได้แล้ว ไปดูประโยชน์ถัดไปกันบ้างครับ เปรียบเทียบในเชิง adverb กันบ้างดีกว่าว่า สิ่งมีชีวิตประเภทนี้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้ชื่อว่าเร็วที่สุดในโลก นั่นก็คือเสือชีตาสนั่นเอง ชีตาสนะครับบอกว่ามีความสามารถที่จะวิ่งได้เร็วเทียบเท่ากันกับรถยนต์ ก็คือรถยนต์ที่ขับด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เราไม่ได้เทียบกับพวกรถ Ferrari หรือ Lamborghini ที่ขับแบบ สองร้อย สามร้อย นะ อันนั้นมันเทียบไม่ได้อยู่แล้ว แต่ด้วยความเร็วของรถยนต์ปกติเนี่ย ชีตาสามารถที่จะเร่งความเร็วในการวิ่งไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยเทียบเท่ากับรถยนต์ได้เลย Top Speed ของเสือชีตาสนะครับ อ้างอิงจากข้อมูลที่พี่เจอใน Google ก็คือ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือแบบความเร็วที่ค่อนข้างเร็วมากนะ เวลาขับรถ หนึ่งร้อยสามสิบ นี่คือโดนจับปรับได้แล้วนะ เพราะว่ามันเร็วเกินกำหนดที่กฎหมายอนุญาตนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็จะเปรียบเทียบในเชิงวิ่งได้เร็วเทียบเท่ากันกับรถยนต์ Cheetahs can run as fast as cars โครงสร้างเปรียบเทียบในเชิงเท่าๆกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ as จุดๆ as ต่อไปเราไปดู not as กันบ้างดีกว่า not as adjective หรือ adverb as อันนี้มีความหมายในเชิงไม่เท่ากัน เราเอาโครงสร้างเท่ากันเมื่อกี้นี้มาเติม not ข้างหน้าก็จะมีความหมายในเชิงไม่เท่ากัน ความหมายเวลาเราสื่อด้วย not as นะครับ มันจะมีความหมายคล้ายๆ เวลาเราใช้ less less than ตัวอย่างเช่น ถ้าพี่บอกว่าเงินเนี่ยมันไม่สำคัญเท่าเวลา ประโยคนี้เป็นประโยคทั่วไปที่เราได้ยินจากแนวคิดต่างๆ มากมายนะว่าเทียบความสำคัญระหว่างเงินกับเวลาเนี่ย เงินมันหาใหม่เท่าไหร่ก็ได้ แต่เวลามันมีจำกัดในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นตีความก็คือเงินไม่สำคัญเท่ากับเวลา ภาษาอังกฤษก็จะเป็น money is not as important as time ก็คือมันสำคัญแหละเงิน เงินมันก็ important เวลามันก็ important แต่ถ้าเอามาเทียบกันแล้ว money is less important money มีความสำคัญน้อยกว่า จะใช้เป็น less important than time ก็ได้ หรือประโยคนี้ก็คือ money is not as important as time นะครับ อีกตัวอย่างนะครับ พี่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตัวจริงเลย แล้วเวลาที่ทีมเล่นแพ้นะครับ ประโยคนี้พี่ก็สามารถพูดปลอบใจตัวเองได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นไม่ได้ดีเท่ากับที่ควรจะทำ หมายความว่ามาตรฐานในการเล่นดีเขามีที่เลเวลประมาณนี้ แต่วันที่เล่นแพ้เนี่ยคือเล่นได้มาตรฐานต่ำกว่ามาตรฐานใช้คำนี้แล้วกัน เล่นได้แย่กว่ามาตรฐานนะครับ ก็จะใช้ประโยคเป็น Liverpool did not play as well as they could นะครับ Liverpool didn't play as well as they could พี่ไม่ใช้คำว่าเล่นแย่ เพราะมันดูจะเป็นการทำร้ายทีมรักตัวเองเกินไปนะครับ เลยเลี่ยงบาลีมาใช้วิธีนี้แทนคือ เล่นไม่ได้ดีเท่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับ ไม่ใช้คำว่าเล่นแย่ เดี๋ยวมันจะดูเป็นการทำร้ายจิตใจทีมรักของพี่เกินไป โครงสร้าง not as จุดๆ as แบบนี้นะครับ มันจะเจอได้บ่อยเลยกับการใช้พวก adjective สั้นๆ หนึ่งพยางค์ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า โครงสร้างที่ใช้ adjective หนึ่งพยางค์เนี่ย เวลาเราจะเปรียบเทียบในเชิงน้อยกว่า เราไม่ค่อยใช้คำว่า less กับคำว่า least ถูกไหม มันจะมาใช้โครงสร้างนี้แทนครับ แทนที่การใช้ less มันจะฟังดูเป็นคำที่เป็นธรรมชาติมากกว่า โดยเฉพาะถ้า adjective ตัวนั้นเนี่ยคำตรงข้ามมันสื่อไม่ได้ใจความที่เราต้องการอ่ะอย่างเช่น อากาศร้อนละกัน เราพูดถึงวันที่อากาศร้อน เมื่อวานเนี่ยอากาศร้อนมากแบบร้อนตับแตกเลย วันนี้ก็ร้อนนะ แต่ไม่ได้ร้อนเท่ากับเมื่อวาน กรณีแบบนี้คำตรงข้ามของ hot มันคือ cold หรือไม่ก็ cool ถูกไหมที่แปลว่าเย็น แต่เราจะใช้คำว่า today is cooler than yesterday มันก็ดูไม่ตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการจะสื่อ เพราะสุดท้ายวันนี้มันก็ยังร้อนอยู่ดีอะแค่มันไม่ได้ร้อนเท่าเมื่อวาน มันร้อนน้อยกว่าเมื่อวาน จะใช้คำว่าเย็นมันก็ดูขัดกับสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกมา ใช้คำว่าหนาวยิ่งไม่ได้เลย colder นี่ก็ยิ่งไม่ได้ เราก็มาใช้โครงสร้างนี้แทนครับว่า today is not as hot as yesterday วันนี้เนี่ยมันไม่ได้ร้อนเท่ากับเมื่อวาน เออแต่ก็คือมันยังคงร้อนอยู่ดี ในความรู้สึกเรามันยังร้อนอยู่ เราก็เลยอยากจะเก็บ adjective คำว่า hot เอาไว้ ไม่ไปใช้คำว่า cooler หรือ colder ให้ใจความมันเปลี่ยนไปจากที่เราต้องการสื่อสาร โครงสร้างถัดไปนะครับ เมื่อเราต้องการจะสื่อว่ามากเกินไปนะครับ เราพูดถึงลักษณะบางอย่างที่มีอยู่มากเกินไป เราใช้คำว่า too t o o too ตัวนี้นะครับนำหน้า adjective หรือ adverb เพื่อสื่อความหมายนี้ โครงสร้างนี้เนี่ยเราจะใช้กับเวลาเราใช้ linking verb ตามด้วย adjective เท่านั้นนะ เราจะไม่ใช้ too ตัวนี้กรณีที่ adjective ของเรานำหน้า noun อยู่ โอเค มันจะต้องเป็นโครงสร้างที่เป็น is am are was were และตามด้วย adjective ที่เป็น complement เลย ตัวอย่างประโยคที่หนึ่งนะครับ I don't want to take a taxi because it's too expensive เห็นตรงนี้ไหมครับ it's ตัวนี้ก็คือ it is เป็น it ตามด้วย linking verb ก็คือ is ตัวนี้ it is แล้วเราค่อยใช้เป็น too expensive หมายถึงมันแพงเกินไป ฉันไม่อยากนั่งแท็กซี่เพราะว่าราคามันแพงเกินไป too expensive ตัวอย่างที่สองครับ The climate is changing too quickly อันนี้เป็นการใช้ too แล้วตามด้วย adverb สื่อถึงลักษณะที่มันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากเกินไป The climate ก็คือสภาพอากาศในโลกเรานะครับ โลกเนี่ยเกิดภาวะโลกร้อนขึ้นในตอนนี้ ซึ่งมันทำให้สภาพอากาศรอบๆ โลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น อุณหภูมิน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น สภาพอากาศที่แปรปรวนในโลกเราในปัจจุบันนี้นะครับ Climate is changing too quickly การจะตัดสินว่ามันมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของเราเองล้วนๆเลยนะ อย่าง too expensive นะครับ ถ้าเรามองว่าราคามันแพงเกินกว่าที่เราอยากจะจ่าย มันก็คือแพงเกินไป แต่ถ้าเราไม่ได้มองว่ามันแพง เราก็ไม่จำเป็นต้องพูดว่า too expensive ก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับมุมมองของตัวเราเองนะครับว่าจากความคาดหวังของเราเนี่ยเราคาดหวังเอาไว้ประมาณไหน ถ้ามันเกินไปกว่านั้นก็ค่อยใช้ too โครงสร้างถัดไปนะครับ เปลี่ยนจากมากเกินไปเมื่อกี้นี้ให้เป็นพอดีหรือว่าเพียงพอกันบ้าง เราจะใช้โครงสร้างคือ adjective หรือว่า adverb ที่ต้องการสื่อแล้วตามด้วยคำว่า enough ครับ ก็คือจะสื่อว่ามีลักษณะแบบนี้หรือมีคุณสมบัติแบบนี้ที่เพียงพอ มากพอต่อความต้องการ และในโครงสร้างนี้นะครับ เราสามารถเติม not เอาไว้ข้างหน้าด้วยก็ได้ โดยที่มันจะให้ความหมายคือไม่พอดีหรือว่าไม่เพียงพอ ตัวอย่างเช่น เราไปสวนสนุกกับครอบครัวนะครับ แล้วเราจะไปเล่น roller coaster ซึ่ง roller coaster เนี่ยมันก็เป็นเครื่องเล่นที่กำหนดส่วนสูงของผู้เล่นเอาไว้ถูกไหมว่า ต้องสูงถึงเกณฑ์นี้เท่านั้นถึงจะขึ้นได้ ถ้าสูงไม่ถึงก็จะเล่นไม่ได้ ทีนี้น้องคนเล็กของเราครับ ส่วนสูงไม่ถึงแต่เขาอยากขึ้นไปเล่นด้วย เราก็ต้องบอกกับน้องเราแบบนี้ครับว่า น้องอ่ะยังสูงไม่พอที่จะเล่นเครื่องเล่นอันนี้นะ เป็นภาษาอังกฤษก็คือ you are not tall enough to ride the roller coaster นะครับ not tall enough เห็นไหมเป็นการใช้ not ร่วมกันกับคำว่า enough เพื่อบอกว่าไม่เพียงพอในกรณีนี้คือสูงไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งด้านล่างนะครับ Planes need to go fast enough to take off เครื่องบินเวลาที่มันจะบินขึ้นนะครับ มันต้องวิ่งไปด้วยความเร็วสูงก่อน ถึงจุดหนึ่งที่มันเพียงพอที่มันจะ take off ได้เนี่ย มันถึงจะขึ้นไปบนฟ้านะครับ ก็คือประโยคนี้เลย need to go fast enough เราใช้ adverb คำว่า fast ขยายคำว่า go เนาะ go fast enough แล้วใส่คำว่า enough เข้าไปเพื่อบอกว่าต้องไปด้วยความเร็วที่มันมากเพียงพอให้เครื่อง take off ขึ้นไปได้นะครับ นี่คือตัวอย่างของการใช้ enough แล้วก็ not enough โครงสร้างถัดไปครับ เป็นโครงสร้างที่เราใช้ comparative สอง ตัวเลย โครงสร้างนี้นะครับจะใช้ในการบอกว่ายิ่งมีลักษณะแบบแรกมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีลักษณะแบบที่สองมากขึ้นเท่านั้นด้วย ภาษาไทยก็คือยิ่งจุดๆๆก็จะยิ่งจุดๆๆตัวอย่างเช่น การเรียนภาษาเนี่ยหลายๆ คนก็เห็นด้วยตรงกันนักวิชาการก็เห็นด้วยว่า การเรียนภาษาที่ไม่ใช่ภาษาแรกของเรานะครับ พวกภาษาที่สองหรือภาษาที่สามเนี่ยยิ่งเราเรียนตอนอายุน้อยเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเรียนภาษานั้นได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้น เหมือนว่าพอเรายิ่งโตขึ้นนะครับ เราก็จะชินกับการใช้ภาษาแม่ของเรา ชินกับโครงสร้างภาษาและไวยากรณ์ต่างๆ จนเวลาที่เราไปเรียนภาษาที่สองหรือเรียนภาษาใหม่เนี่ย การพยายามปรับตัวให้เข้ากับภาษาใหม่มันทำได้ยาก การพยายามจะเลียนแบบเสียง การพยายามจะเข้าใจโครงสร้างไวยากรณ์ และมันจะเกิดการเปรียบเทียบกับโครงสร้างภาษาแม่ของเราด้วย ทำให้มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย แต่ถ้าเรายังเป็นเด็กนะครับ แล้วเราเรียนภาษาที่สองเนี่ย ด้วยความเป็นเด็กของเราเนี่ย เราจะซึมซับภาษานั้นได้เร็วกว่า เราจะฟังแล้วพูดตาม แล้วเราจะเริ่มเรียนโครงสร้างภาษาผ่านการจำประโยคที่ผู้ใหญ่พูดมา ทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้เร็วกว่า ประโยคนี้เป็นภาษาอังกฤษก็คือ the younger you are, the easier it is to learn a new language นะครับ The younger you are ก็คือยิ่งเราอายุน้อยเท่าไหร่ the easier it is to learn a new language ก็จะยิ่งเรียนภาษาได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ อีกตัวอย่างด้านล่างนะครับ The sooner we leave, the earlier we will arrive. ยิ่งเราออกเดินทางเร็วเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งไปถึงเร็วเท่านั้น โครงสร้างนี้นะครับ ถือว่าเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้าง advanced เพราะว่ามันจะต้องทำการเชื่อมข้อมูล สอง อันเนี่ยเข้าด้วยกัน แล้วก็การเรียงประโยคเนี่ยจะเรียงต่างจากรูปแบบประโยคปกติ เพราะประโยคปกติของเรานะครับ จะเรียงโดยเอา subject กับ verb ขึ้นประโยคก่อนถูกไหมอย่างเช่น you are ใช่ไหมครับ เราจะต้องใช้เป็น you are แล้วค่อยเอา adjective มาต่อท้าย linking verb younger นี่คือข้อมูลชุดที่ หนึ่ง ข้อมูลชุดที่ สอง ก็แบบเดียวกัน it is มาก่อน it is easier to learn a new language อ่านี่คือการแยก สอง ประโยคนี้ออกจากกันก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเราค่อยทำให้มันกลายเป็นโครงสร้างที่เชื่อมกันนะ มันก็จะเชื่อมได้ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ก็คือเราใช้เป็น when ละกัน ก็คือตอนที่คุณยังเด็กอยู่ when you are younger, it is easier to learn a new language. นี่คือวิธีการเชื่อมแบบที่ หนึ่ง ครับ คือเราใช้เป็น when แทนก็คือสมมุติสถานการณ์ขึ้นมาว่าเมื่อคุณยังเด็กนะครับ หรือใช้เป็น if ก็ได้ when หรือ if ถ้าคุณยังเด็กหรือเมื่อคุณยังเด็กอยู่ มันจะง่ายกว่าที่จะเรียนภาษาที่ สอง หรือภาษาใหม่ และการเชื่อมแบบที่ สอง นะครับ ก็คือใช้โครงสร้าง the comparative สอง อันที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้ The younger you are, the easier it is to learn a new language ก็จะเห็นว่าเราขยับเอา comparative นะครับ โยกมาไว้ข้างหน้า subject แทน แล้วให้มันมี the ด้วย the younger you are อันที่ สอง ก็เหมือนกันครับ easier โยกมาวางข้างหน้า subject คือ it the easier it is to learn a new language ถ้าเราใช้วิธีการเชื่อมแบบ the comparative สอง ตัวเนี้ย เราก็ไม่ต้องมี when กับ if แล้ว เราไม่ต้องมีคำเชื่อมตัวอื่นแล้ว เพราะด้วยโครงสร้างมันทำการเชื่อมด้วยโครงสร้างของมันเองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็น the younger you are, The easier it is to learn a new language แบบที่เราเห็นในตัวอย่างประโยค ประโยคล่างก็ทำแบบเดียวกันครับ ถ้าเราใช้เป็น if เชื่อมเหมือนเดิม เราตั้งเป็นเงื่อนไขแล้วกันว่า ถ้าเราออกเร็ว เราก็จะไปถึงเร็วนะครับ มันเป็นประโยคแบบเงื่อนไขเราใช้เป็น if แทน If we leave sooner, we will arrive earlier. อ่า นี่คือประโยคที่เราใช้การเขียนแบบ if แทนนะครับ ประโยคเงื่อนไข ถ้าเราออกเร็ว เราก็จะไปถึงเร็ว และเราเปลี่ยนมาเป็นใช้ the comparative the comparative ตามที่เราเรียนไปในหัวข้อนี้ เราเอา if ออกไปเลยนะครับ ตัด if ทิ้งไปได้เลย และเราทำการโยก sooner นะครับ ที่เป็น adverb กับ earlier ที่เป็น adverb มาวางข้างหน้า subject เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ the เข้าไป ก็จะเป็น the แล้วก็ดึง sooner ลงมาครับ the sooner เอาที่เหลือมา we leave comma ประโยคถัดไป the และดึง earlier มานะครับ เป็น the earlier the earlier ดึงที่เหลือลงมา we will arrive อ่าได้เป็นประโยคแบบที่เราเห็นในตัวอย่างนะครับ วิธีการใช้มันซับซ้อนแบบนี้แหละ คือมันต้องเอาข้อมูล สอง ชุดเนี่ยเข้ามาเชื่อมกันก่อน และทำการโยกเอา comparative ไปไว้ข้างหน้าแทน มันเลยเป็นโครงสร้างที่ใช้ค่อนข้างยาก พี่เอามาสอนตรงนี้เพื่อให้เราได้เห็นโครงสร้างนี้ ให้มันคุ้นๆผ่านตาก่อน เพื่อเราไปอ่านเจอ หรือไปได้ยินในหนัง หรือในเพลง หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราได้ยินมาในภาษาอังกฤษนะครับ จะได้เข้าใจว่ามันสื่อความหมายแบบนี้โครงสร้างนี้เนี่ย และถ้าเราฝึกเลียนแบบใช้ตามได้ ก็จะทำให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ